เห็ดน้อยก็มันเลยอิ่ม
ก็น้อยหานี้นะมันยังแกงแซ่บดอกใหญ่แซ่บ
ตีน อ้อเดี๋ยวจิ้มเลยได้แต่ตีนมันจะ
โอ้หอมมามีสุกเด้
80 บาทต่อวัน ค่อยบ่เอาหลายดอกถุงละ80 บาทแสดงว่าเขาให้หลาย
เพ้อ
ก็สร้างมา
เพ้อได้
เฮ็ดออกเลย
เอาหั่นน่ะเอาไปจ่ายนี่น่ะเอาไปแล้วยายไปเช้านี่
กับวันที่ตอนนี้ละเฮ็ดออกปีกายเอาไปเอานะ
วันไป
ก็ว่ายายแกงอันเฮ็ดไปวัดนำเลยนะกับมันมีสุข
ก็เลยไปเช้านี้จะดอก
เอาอันนี้มันออกแล้วเราก็เอามาล้างติ
หาว่า
นั่นนี่ก็แล้วแต่เราปกติ
แล้วก็แห้งละติบัดนี้
เอาเอาเกลือเข้ามือกูก็ไปซอยนะ
ยายเต็มโละบ่ ถ้าโละตอนน้ำฟด โอ้เพิ่งเอาเลยเนาะ โละพอมันสุกสักหน่อยบ่ โอ้เฮาเอ็ดเซอร์หม้อหาวนะนี่มันละแซ่บบ่แม่เฮามีเซอร์หม้อดำๆนะ
หม้อดำก็แซ่บคือเดียวหม้อขาวก็แซ่บคือเดียวละของกันนะ โน่
แต่เอ็ดแซ่บเนาะ
แซ่บเบิด
เฮาโละมีหงเด้อ โละแล้วแก มันยังมียอบคักบ่ใหญ่คันเฮาอันโละหึงๆอะมันละยอบบ่ ครับ
กระชั้นมันก็มีกาเท่านั้นก็ ต้มเอง
มะนาวดิ เสื้อจนส้มบ่มะนาวกัน
เสื้อพอดี
อันนี้เนี่ยผงโน่นะครับอันนี้นะผลึกผงโน่ ข้าวโพดนะค่ะมีได้บ่ข้าวโพดนะ
ค่ะมีได้ต้องเซอร์ เซอร์ตามเจ้าว่าพอดี
แล้ว
อันนี้เซอร์แล้ว เอากะเซอร์พยายามเข้มข้น
เข้ม
แล้วก็กะเซอร์ พอ
เสื้อหลายเสื้อนั้นเลย
แถวบ้านเรานี่ขาดปลาแดะมีได้เนาะ
มีได้บ้านเราต้องได้
ต้องเสิร์ฟปลาแดะ
กระล่อนเลย
เอาข้าวล้นแล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีบ่
เออแล้วก็ซิมเลย ปูมาซิมคอยเห็นแล้วเนี่ยปู
เอาซิมเบิ่งดูบัดนี้
อันนี้กันใส่มือแล้วเนาะบ้านเฮา
ครับ
กันแบ่งออกมาแล้ว อร่อย
จางเค็ม ได้การแล้วย่ายพ่อเลย สองโป้มือเลย
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กินก้อยเห็ดด้วยกันนะคะ